ฉันตามหาสิบหาวิธีพิชิตใจเธอใช้เจ็ดสิบล้านคำที่จะทำให้เธอมีใจขอพรแสกอาคมหวังว่าจะสมใจแต่สุดท้ายเธอยังคงเป็นเช่นเคยไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไรหวังให้เธอเผลอใจแค่สักครั้งหนึ่งหวังให้เธอมาซึ้งมาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ไม่มีใจ
เฮ้ย น้องที่กูแอบชอบเขามาดู story ไอจีกูวะ
โอ้ย กูไม่อยากจะพูดให้มึงเสียใจนะ แต่น้องเขาอาจจะกำลังดู story คนอื่น แล้วมาดู story มึงทันทีแบบเขาเปลี่ยนไม่ทันอ่ะ มึงเข้าใจปะ
เฮ้ย น้องเขากดหัวใจด้วยว่ะ
อืม กูก็ไม่อยากพูดให้มึงเสียใจอีกนะ คือบางทีน้องเขาเห็นว่าเผลอเข้าไปแล้ว ถ้าทำเฉยๆ มึงอาจคิดไกล เลยกดหัวใจตามมารยาท
เฮ้ย น้องเขาได้เร่งมาว่า ถามว่าพี่ทำอะไรอยู่คะ
กูก็ไม่อยากพูดให้มึงเสียใจอีกแล้วนะ มาทรงเนี้ย น้องเขาโดนแฮ็กไอจีชัวร์ อยู่ดีๆน้องเขาจะส่องไอจีมึง กดหัวใจ แล้วทัก direct มาเหรอวะ กูว่าแปลกๆละ
เฮ้ย น้องเขาโทรมาว่า
นั่นไง โดนแฮ็กไอจีชัวร์ คงโทรมาบอกมึง เพราะมึงเป็นผู้ใหญ่น่าจะปรึกษาได้ เฮ้ย เชี่ย ไปไหนวะ
กูตอบไอจีช้าเขาเลยโทรมาเลยเขาจะชวนกูไปกินข้าวอ่ะ เฮ้ยงั้นกูไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย กูไม่อยากให้มึงเสียใจนะ มาทรงนี้กูว่าน้องเดียหลอกมึงแน่ ฟังกูก่อน เชื่อกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยไปไหน มากลับมาฟังกูแป๊บนึงเดี๋ยววะ เฮ้ย